สวัสดีครับ ผมนิคดอนเจดีย์นะครับ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่ออิ่ม วัดหัวเขาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หลังจากที่เดินงานประกวดโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานจังหวัดนครปฐม นะครับ ก็ได้ผลงานมาบางส่วน วันนี้ก็จะมาให้ชมนะครับ ถือว่ามาแชร์ผลงานก็จะเป็น พระอุปคุตก่อนเลยนะครับ พระอุปคุตนะครับ ศิลป์ของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แม่นางกวักหรือพระอุปคุตหรือ เหรียญหล่อก็ตามนะครับ ท่านจะปั้นเป็นหุ่นเทียนนะครับนะวิธีการปั้นเนี่ยก็คือจะปั้นเป็นหุ่นเทียนนะครับ เป็นตัวปั้นเทียนนะครับ แล้วก็ปั้นทำทีละองค์นะครับ แล้วก็หล่อ นะครับ จะมีช่อหล่อนะครับ ทุกชิ้นนะครับ จะมีทุกชิ้น ซึ่งพระอุปคุตก็จะอุดกลิ่งนะครับ นะเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ ดินน้ำมันนะครับ มาปั้นเห็น รอยของการปั้นนะครับ นี่ นะครับ เนี่ยก็จะมีลักษณะของการปั้นไม่มีรอยตะเข็บนะครับ อันนี้จะเป็นพระอุปคุต ในแต่ละพิมพ์ก็แล้วแต่ความสนใจของผู้นิยมเช่าหานะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ พระอุปคุตนะครับก็ ให้ในเรื่องโชคลาภ นะครับ แล้วก็ค้าขายนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับนะ นี่ฐานจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีรอยอุดกลิ่ง นะครับ ทุกชิ้นมีกิ่งทั้งหมดนะครับ องค์นี้จะเป็นปิดตานะครับ ลักษณะเหมือนกันนะครับ ก็คือการปั้น นะ ลักษณะคือการปั้นนะครับ ปิดตาคล้ายปิดตายันยุ่งนะครับ เห็นไหมการวางเทียนนะครับ การวางยันแต่ละจุดนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ เหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อของท่านเนี่ยก็จะมีพระพุทธหลังยันนะครับ แบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละชิ้นเนื่องจากว่า ทำ โดยการหล่อทีละชิ้น ดังนั้นเนี่ย ลักษณะของเหรียญเนี่ยก็จะ ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวิธีการนะครับ ดูที่มันไม่ใช่ ห่วงเจาะนะครับนะมาถึง แม่นางกวักนะครับ แม่นางกวักที่ได้รับความนิยมนะครับ ก็คือแม่นางกวักที่เป็นศิลปั้นนะครับ นะศิลปั้นแบบนี้จะเป็นศิลปั้นนะครับศิลปั้นแปะ ดังนั้นเนี่ยแต่ละองค์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ศิลช่าง หน้าตาของแม่นางกวักก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละองค์จะไม่เหมือนกัน นะแต่ดูลักษณะให้เป็นปั้นไม่มีรอยตะเข็บนะครับ บางองค์ก็จะให้มีลักษณะที่เป็นเหมือนแขนลอดนะครับแบบนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยลักษณะของการปั้นนะครับอันนี้ฐานจะเป็น เขาเรียกอะไรนะก้นหอยนะครับ นะนี่น่ารัก นะครับลักษณะของการปั้นการวางมือ ขดมือ การปั้นให้งอนะครับ แล้วก็วางสบาย นะอันนี้ในรูปแบบของการปั้นนะครับก็จะมีทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ นะครับ มาถึงในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือเป็นบล็อกประกบนะครับบล็อกประกบผมหวีแบบนี้นะครับบล็อกประกบก็จะเห็นตะเข็บ เนื่องจากว่าบล็อก ประกบเนี่ยนะครับจะทำบล็อกแบบนี้ไว้อยู่แล้วนะครับทำบล็อกแบบนี้ไว้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยทำในหลายๆชิ้น นะครับทรงแบบนี้ทำได้ในหลายๆชิ้น นะครับ นี่ก็จะเห็นช่อชนวนนะครับ เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์เล็กผมหวีนี่นะ เห็นไหมผมหวีนะครับการหล่อมีตะไบเก็บนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์เล็ก นะครับ นี่แต่อันเนี้ยเหมือนเจ้าของเดิมเขาไปเอาเทียนมานะครับแล้วก็แปะทองนะครับวิธีการดูของประกบนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะของมุ้งนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมนี่คือการหล่อนะครับ การเทหล่อ ของใน ยุคสมัยหลวงพ่ออิ่มช่างหลวงพ่ออิ่มนะครับ ก็จะเห็นวิธีการหล่อนะครับการ เท นะครับการตัดช่อตะไบนะครับ นี่ดูง่ายๆเลย ตรงนี้ ได้หน้าตาสวยๆชัดเจนนะครับดูง่าย นะเรามาดูปั้น นี่เห็นไหม การปั้นของเขานะครับ ให้ดูทีละองค์ บางองค์ก็จะเห็นขี้เบ้านะครับ หรือขี้บล็อกอยู่ นะครับ แต่ละองค์ตามซอก นะฮะ ส่วนวันนี้นะครับผมฝากติดตามสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็กดเข้าชมนะครับในโปรไฟล์ได้เลยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ